สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่รักควายไทยทุกท่านนะครับมื้อนี้พาเพื่อนๆมาเบิ่งน้องมารวยนะครับ นี่เป็นน้องมารวยนะครับ อายุ5เดือนนะครับ อายุ5เดือน เกิดวันที่26 กุมภานะครับ กุมภาแล้วก็มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎานะครับ วันที่26 กรกฎานี้จะครบ5เดือนนะครับ นี่นะครับควายน้อย สิเข้า5เดือนนะครับ ตัวกลมอุดหลูดเลยนะครับ นี่ ตาหักหนาหักหนาซังนะครับ แม่นี่เป็นน้องมะลินะครับ พ่อนี่เป็นเจ้าเอกตาดทองนะครับ เป็นควายสายเก่าเจริญนะครับ นี่นะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ นี่ แข้งขาใหญ่อ้วนดีนะครับ อ้วนดี กินหญ้ากินเฟียง กินอาหารเก่งนะครับ น้องมารวยนะครับ มีเท่าใดกินบ่เหลือนะครับ เป็นควายที่เลี้ยงง่ายอีกตัวนะครับ อีก ตัวหนึ่งที่ฝากเพื่อนๆติดตาม ผลงานนะครับ การพัฒนา ควายน้อยให้เป็นควายยักษ์ จากควายบ้านนะครับ ให้เป็นควายใหญ่ ให้เป็นควายงามนะครับ ต้องเริ่มจาก ควายบ้านเลยนะครับสำหรับผม บ่ได้ไปซื้อควายใหญ่นะครับบ่ได้ไปซื้อควายงามมาเลี้ยงนะครับ เอาควายบ้านๆที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ พัฒนานะครับในการผสมนะครับ ผสมพอดังๆ พอใหญ่ๆนะครับ เพื่อสิปรับโครงสร้างนะครับ ปรับโครงสร้าง ให้เป็นควายไทยสายพัฒนานะครับ จะใช้เวลากี่ปีนะครับ เพื่อนๆมาติดตาม กันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มเลี้ยงได้ประมาณ2 ปีเต็มนะครับ 2 ปีเต็ม ที่เริ่มเลี้ยงควายนะครับ นี่นะครับ น้องมารวยนะครับ นี่ เขาตุปุดีนะครับ เขาตุปุดี เขาใหญ่ดีนะครับ เขาออกงามนะครับ ถ่ายใหญ่ดี หาง แง่นะครับ นี่ หางใหญ่ดี หางแง่นะครับ เป็นตัวเมียนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ เขามาใหม่นะครับน้องมารวยนะครับ ตัวนี้ นี่แม่เขานะครับ แม่ก็คือน้องมะลินะครับ นี่นะครับ
ไปลูกไปบัวแดง
แม่เขา กลางเดือนนี้ก็น่าจะขึ้นนะครับ น่าจะขึ้น น่าจะได้ผสมแล้วนะครับสำหรับ น้องมะลินะครับ เดี๋ยวก็สิได้ผสมแล้วสิใส่พ่อพันธุ์ตัวใดนะครับ เพื่อนๆมาติดตามกันเลยนะครับ เดี๋ยวผม จะพาเพื่อนๆไปเบิ่งตอนผสมนะครับ ว่าที่ผสมจริงหรือผสมเทียมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้ฉีดยาบำรุงแล้วก็ ฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วก็ยา ซีลีเนียม นะครับในการเตรียมตัวนะครับ ที่จะผสมนะครับใน
มาแม่รวยเอ้ย
รอบต่อไปนะครับ
รวย
เพราะว่าขึ้นแล้วรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอบสองเขาก็สิเริ่มผสมเลยนะครับ ตอนนี้บำรุงทำเนื้อทำตัวแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับคอกควายไทยสายพัฒนานะครับ พัฒนาจากควายบ้านให้เป็นควายยักษ์ผมจะใช้เวลากี่ปีให้เพื่อนๆ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ